เครดิตผู้แปล โคโระมังงะ นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์กล่าวว่ามีประโยชน์ต่อข้าอย่างนั้นหรือ หืม นายท่าน ท่านคือนายท่านของข้า ข้าไม่ใช่นายท่าน ข้าเป็นเพียงโจรปล้นสุสานเท่านั้นเอง คนแรกที่บ่าวเห็นเมื่อลืมตาขึ้นนั่นคือนายท่านของข้า นายท่าน เอ๊ะ นี่ไม่ได้นะ ไม่ได้ นายท่านต้องการให้ข้า หา นี่มันจะรวดเร็วเกินไปแล้ว ฮ่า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  เดี๋ยวข้าจะหาชุดใส่ให้เจ้านะ ก่อนนะ หืม ทำไมไม่ถึงไม่พูดอะไรเลย จะให้ข้าเดาใจนาง อย่างนั้นหรือ สายตาแบบนี้นี่มันอะไรกัน นานาอย่าเพิ่งเศร้าถึงข้าจะไม่ได้ใช่นายท่านของเจ้าก็เถอะ แต่ชุดของเจ้าตอนนี้มันไม่ค่อยจะสะดวกเสียเท่าไหร่ ชวิง เอาละ เอาชุดไปใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเจ้าจะเป็นหวัดเอา ไม่น่าใช่ โอ้ ดูเซ็กซี่ขึ้นไปอีก ช่างเถอะ เดี๋ยวข้าใส่ให้เอง ชุบชุบชุบ แบบนี้แหละ ไม่เลวไม่เลว ว่าแต่ว่าเจ้ามีนามว่าอะไรนะ เย่เวยยาง ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่กัน ความทรงจำทั้งหมดของบ่าหายไป งั้นตามข้ามาก่อน ก็แล้วกันข้าจะพาเจ้าออกไปเอง ทำไมมันสว่างแบบนี้ ชวิง นั่นมันอะไรกัน มีเส้นทางข้างหน้าด้วย ค่ายอาคมเปิดแล้วเช่นนั้นหรือ หลินเสวียนเจ้าเป็นอย่างไร เป็นอะไรหรือไม่ ข้าปลอดภัยดีศิษย์พี่ แต่ข้าพบกับคนคนหนึ่งที่ซากโบราณด้วย สุดยอด เตาหลอมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ทำไมถึงตกอยู่ในมือของเจ้าเด็กวิญญาณขั้นก่อตั้ง เรื่องแบบนี้ข้าทนไม่ได้ สาวน้อย เจ้านั่นมันเป็นคนชั่วช้ามาหาข้าดีกว่า เฮ้กล้าได้ยังไงถึงมายืนขวางหน้าข้าแบบนี้ ตุบ ออกไปให้พ้น นี่เจ้าคนจากสำนักบูติง ไม่ใช่เจ้ากล่าวว่าพวกเราควรร่วมมือกันเพื่อค้นหาสมบัติด้วยกันหรอกหรือ มาทำร้ายศิษย์ของเราทำไม หลินเสวียนเป็นหนึ่งในศิษย์ของสำนักบูติงของเรา และเขาก็ได้รับสมบัติมาแล้ว ตรงกันข้ามพวกเจ้ากลับต้องการฉกชิงสมบัติในมือของเขา เป็นพวกเจ้าเองที่คิดจะลงมือก่อน สมบัติของมันเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าอย่าดื้อนะ ส่งสมบัติมาซะ แล้วเราจะปล่อยเจ้าไปแบบยังมีชีวิต ฮึ ไม่ทันไรหางก็โผล่กันมาแล้วสั่นล่ะ อย่าคิดว่าพวกเจ้ามีคนมากกว่า แล้วข้าจะกลัวเจ้านะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเพียงแค่สำนักบูติงสำนักเดียวจะสามารถจัดการสำนักพวกเราทุกสำนักได้หมดนะ เมื่อทุบตีแล้วก็อย่ามานั่งร้องไห้ทีหลังล่ะ บ้าจริง ไม่ได้ทำให้พวกมันหวาดกลัวขึ้นมาบ้างเลย ตอนนี้ทุกสำนักกำลังมาเพื่อแย่งชิงเตาหลอม ศิษย์น้องเจ้าต้องปกป้องนางให้ดีนะ นาง เตาหลอมอะไร ศิษย์พี่นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นี่เจ้าไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นด้านนอกเลยหรือ หลังจากที่เข้าไปข้างในซากโบราณแล้วข้าก็ไม่ได้ยินเสียงจากด้านนอกเลย ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ที่ทะลวงผ่านความเป็นอมตะ ผู้เดียวในโลกหยานจูใบนี้ ในปัจจุบันซึ่งนางเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวสู่ความเป็นอมตะได้ นางจึงถูกเรียกว่าเตาหลอมที่ดีที่สุด เรามาฆ่าเจ้าเด็กนี่และทุกคนในสำนักของมันก่อน จากนั้นเราค่อยคุยกันว่าใครจะเป็นเจ้าของเตาหลอมที่สุดยอดนี่กัน ดี ศิษย์น้องเราจะยื้อเวลาไว้ให้ เจ้ารีบพานางออกไปตามหาผู้เฒ่าหลู่เถอะ ตราบใดที่เจ้าพบผู้เฒ่าหลู่คนพวกนี้ทำอะไรเจ้าไม่ได้แน่ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ข้าเพิ่งอยู่ในระดับมหาวิญญาณก่อตั้งขั้นปลาย ศิษย์พี่คิดว่าข้าจะสามารถฝ่าพวกมหายานขั้นปลายไปได้จริงๆหรือ นอกจากนั้นเหตุผลที่พวกนั้นยังไม่โจมตีก็เพราะว่า ไม่ว่าผู้ใดจะแย่งนางไปจากข้าได้ผู้นั้นจะคือเป้าหมายต่อไป ที่จะถูกสังหารและแย่งชิงโดยคนอื่นต่อไปเรื่อยๆยังไงล่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามยังไงล่ะ เหมือนจะสมเหตุสมผล ศิษย์พี่ ไม่ใช่ว่าเตาหลอมนี่จะช่วยทำให้ผู้คนทะลวงผ่านและก้าวเข้าสู่ความเป็นอมตะหรอกหรือ เช่นนั้นทำไมไม่ให้ศิษย์น้องลองดูเลยล่ะ อย่าว่า แต่อมตะเลยความก้าวหน้าของศิษย์น้องจะต้องไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแน่นอน อย่างน้อยหากมีศิษย์ระดับมหายานเพิ่มมาอีกหนึ่งก็ถือว่าช่วยเราได้มากเลยแล้ว คิดอะไรของพวกนางกัน ผู้ฝึกฝน ต้องรู้นี่ดีนี่การบ่มเพาะสิ่งนี้ จะต้องบ่มเพาะแบบผสาน แล้วนี่พวกนาง คิดจะให้ข้าแสดงสดต่อหน้าผู้คนเต็มไปหมดนี่นะ อ้าวศิษย์น้องมาถึงขนาดนี้แล้วเจ้ายังสนใจหน้าตาตัวเองอีกหรือ เพื่อเป็นเกียรติของสำนักวูติงการเสียสละสักเล็กน้อยยังไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ชูเหอสมหายานขั้นกลาง เสียสละเล็กน้อยงั้นหรือ <laughs> ศิษย์พี่ข้าทำไม่ได้จริงๆ ดูเหมือนว่าใบหน้าของศิษย์น้องลิ้นยังคงจะบางไป เจ้านี่ พูดเหมือนไม่ค่อยเข้าหูเสียเท่าไหร่เลย เพื่อที่จะไม่ให้ศิษย์น้องและน้องสาวคนนี้ออกจากสถานที่ที่ลำบากยากลำบากข้าก็ยินยอมพร้อมจะใจที่จะทำอย่างไรแล้วข้าก็มีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าศิษย์น้องลิ้นอย่างเห็นได้ชัด มับ ตูม ค่ะแค่อยู่เฉยๆก็สามารถทำให้คนลอยไปในอากาศได้ แข็งแกร่งมาก โอ้ใช่นางอยู่ระดับอมตะนี่นะ อย่างนี้ก็แจ๋วเลยสิ ศิษย์พี่เหมือนเห็นหรือไม่แค่พวกปลาเหม็นเน่าพวกนี้คิดจะชิงนางไปได้อย่างนั้นหรือ มีเหตุผล ผู้เป็นอมตะสามารถฆ่าผู้ฝึกฝนตนระดับมหายานนับร้อยได้อย่างง่ายดายและที่นี่ยังไม่มีผู้อยู่ในระดับอมตะเลยอีกด้วย คือนายท่านแม้ว่าข้าจะมีรากฐานการบ่มเพาะที่อยู่ระดับอมตะแต่ข้าไม่เคยเรียนรู้วิชาใดๆเลย ข้าเพียงแค่มีพลังระดับอมตะแต่ไม่รู้วิธีโจมตีใดๆ แล้วเจ้าจะมาพูดดังๆทำไมเนี่ยที่ข้าพูดขู่ไว้ก่อนหน้านี้ก็ไร้ความหมายซิ ปรากฏว่าเจ้าเด็กนั่นมันก็แค่ขู่ให้เรากลัว นั่นไง พี่น้องทุกคนตามข้ามาฆ่าพวกมันก่อนแล้วค่อยชิงเต่ามา ไปฆ่ามันกัน พี่น้องทุกคนมาอยู่ข้างหลังข้า พวกขยะคิดขวางทางข้าในเมื่ออยากเป็นวีรบุรุษนักข้าก็จะสงเคราะห์ให้ ลินเสวียนระวัง แล้วตอนที่39และตอนที่40ขอบคุณมากค่ะที่รับชม